มาเล่น อาร์ วี กัน กราบสวัสดีทุกคนมากเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม อาร์ วี นั่นเอง yes เอาละ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เอาล่ะแล้วก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็ต้อง รอกดเซิร์ฟนะครับตอนนี้เวลาเล่นก็คือตีห้านะ เวลาเล่นของผมแต่เพิ่งมาอัดคลิปตอนนี้ก็ไม่รู้ทำไมนะ รอนานนิดนึงนะครับผมโอเคเช็คตัวละครก่อนเช็คเลย อืม เข้าไปเช็คตัวละครไหนดีนะ เอ๊ะเข้าเกมแล้วกดกดกดเลยกดกด รอรอรอเข้าไปรอเออรอรอเข้าไป รอเข้าไปเล่นโลดีไหม ไม่เอาดีกว่าเล่นต้นไม้ใช่ต้องเล่นต้นไม้
ไอ้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นใน rank Supreme มัน
โอเคครับเราก็ต้องเล่นต้นไม้เป็นปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะทุกคลิปเกือบเล่นเออโรไปแล้วนะทุกคลิปเนี่ยแต่ว่าคลิปนี้ที่ผมไม่เล่นเออโรไม่ใช่อะไรหรอกนะมันเบื่อนะครับมันน่าเบื่อนะ เล่นตัวซ้ำๆเดิมๆมันก็เบื่อเหมือนกันต้องมาเปลี่ยนเล่นต้นไม้ ต้นไม้ของพ่อ ใช่ อ๋อแล้วเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นในจอแล้วนะครับว่าผมดูเซตและนี่คือ skin ที่ผมชอบ อยากเติมนะแต่ไม่มีตังค์อะนะเออ ดังนั้นช่วยกันกดติดตามเพื่อให้ผมมีตังค์หน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมใครที่จะเล่น อาร์ วี ของผมผมชื่อ PHEM สองศูนย์ศูนย์สาม ตามชื่อช่องเลยและตอนนี้ก็
มาแล้วก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อย
เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยดูใบก่อนครับฝั่งนู้นมีลาวิว ซานิส เอ่อ อะไรนะกิลเดอร์เออกิลเดอร์แล้วก็แวนแล้วก็คริกซี่นั่นเอง โอ้ตานี้เจอคริกซี่อีกแล้วเจอคริกซี่ทุกตาเลยเวลาลง rank เนี่ยฮะ เข้าใจคนเล่น mage นะเออคนเล่น mage เขาไม่มีอะไรเล่นกันนะ ต้องเล่นคริกซี่แต่คริกซี่มัน โดน nerf หรือเปล่าโดน buff แน่เลย ผมก็ลืมแล้วนะครับผมไม่ค่อยเล่นนะวีช่วงนี้ ทำคลิปแต่เกมอื่นๆโซไนท์ทำคลิปแต่แอนิเมชันแต่ก็ลบไปนะครับเพราะมันติดลิขสิทธิ์นะ โอเคแล้วฝั่งผมมีผมต้นไม้ทาร่า คิกซี่โล่ทองโอ้ฝั่งผมก็มีคิกซี่เหมือนกันแล้วตอนนี้ก็เข้าเกมแล้วนะครับผม โอเคพวกเราต้องไปเลนบนใช่ไหมน่าจะใช่แหละเพราะเทลก็มาเลนบน มาเดินไปเปิดก่อนเลยนะเพราะที่เหลือเน็ตกากหมดผมเน็ตดีคนเดียว
ขัดพื้นต่อไป
โอเค ตอนนี้ก็ต้องมารอเทลนะ เออ ตอนนี้ต้องดักพุ่มก่อน อืม ต้องซื้อ skill บ้องหู มาเลย มาเลย บ้องบ้องหูพันปีแล้วก็หนีนะครับผม เป็นคติประจำใจเวลาเล่นต้นไม้ ตบหนี ตบหนีนะ
แล้วก็ ไอ ซี ยู อยู่ตรงหน้าเดินเข้ามาสิแล้วก็ ไอ้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
โอ้ โอ้ ลาวิววันดี วันนี้เพื่อน เจ้าต้องโดนบ้องหูพันปีค่ะ เฮ้ย มึง save ตัวเองมากเลยเนี่ย save มากเลยอะ ล้วงไม่ได้เลยอะ มัน save ตัวเองมาก บ้องหู ไปไป เอ้ยอย่าตาย ไม่ เฮีย ตาย ไม่เป็นไร ต้องยอมรับชะตากรรมอะนะ ที่เห็นเมื่อกี้ใส่เอฟเฟกต์นะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีอะไร ไม่ต้องสงสัยนะ เออ ต้องขึ้นไปเลนบน เลนบนเป็นเลนที่ขึ้นบ่อยที่สุดแล้วตอนเนี้ย เอาจริงดิ และเทลมันไม่ตายได้ไงประเด็นเออ เทลแม่งอึดจัก โอ้ คิกซี่มาด้วย มาช่วยด้วยฮะ ลงเลนกลางดีกว่า ให้คิกซี่เขาจัดการเลนบนกับเทลอนาสไปนะ ต้องไปเคลียร์คลิปเลนกลางก่อน
แล้วก็ แล้วก็ผ่านมาแล้วจะสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมจะแรงแค่ไหนมันก็งั้นงั้นแหละตอนนี้ งั้นงั้น ไอ้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
ใช่ ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นใน rank Supreme มันไป
ว้าว ซานิส มาดีซานิส ใครกลัวบ้องหูพันปี มุบชก ไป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  ไปแล้ว ยัง ยัง damage เบาอยู่นะ สู้มันไม่ได้เลย
toxic เข้าหลังอย่าสกอร์แจก โดนตบไม่ต้องร้องนะน้องนะ ก็เพราะลูกพี่น้องยังไม่ลองนะน้องนะ
ฝนหลวงของพ่อ
ไม่ตาย damage ยังเบาอยู่ โอ้โห พุ่งเข้าไปเรียบร้อย คิกซี่ฝั่งเราเก็บได้ แม่ คิกซี่ฝั่งเรานี่มันขี้รัดจริงๆเลย หยอกหยอกหยอกนะ เผื่อคิกซี่ฝั่งเรามาดูคลิปนี้นะ เฮ้ยซานิดอันนี้ อืมแม่งกด passive ทันก่อนนะ เข้าไปแย่งไม่ได้ โอ้ ไปเลย ไปเลยพุ่ง flicker ย่อมกำหม่อม มาเดินมาเคลียร์คลิปเลนกลางแล้วหลังจากฆ่าซานิดได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลิกซี่ฝั่งนู้นมา โอ้โห โอ้โห สู้ไม่ได้เลย มาเลย มา เข้ามาเลย ไม่มีใครกล้าเข้าเลยนะ ภารกิจก็คือต้อง save ตัวเองไว้ได้มากที่สุดนะ ไว้ได้ให้นานที่สุด เพราะว่าพวกเราเป็นตัวแท้งของทีมนะ เอาล่ะ ตอนนี้ปัญหาที่เลนบนมาแล้วนะครับ อย่างนั้นก็ต้อง
ฝนหลวงของพ่อ
มันทิกจังวะ บ้องหูพันปี เอ็กซ์ ซี คิว เรียบร้อย เหลือลาวิวลิเอ้ยคิกซี่ โอ้คิกซี่มาอีกตัวหนึ่ง พึบ ตอนนี้เราน่าจะสู้ลาวิวได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ เขาไปเก็บไม่ได้ เฮ้ย งานงอกแล้ว ชิบหายแล้วมันมาสองตัว มองหู มองหูทำไมวะกู เออ เออ มึงเจอกูแน่ เออพูดแค่นี้แหละ มึงเจอกู มึงเจอกูแน่ โป้ง ปุ๊บไถ ไถ แล้วก็ต้องกลับมาฮิวเลือดที่บ้านเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แครี่มาแล้วก็น่าจะไหว อย่างนั้นก็ต้อง
ฝนหลวงของพ่อ
อืม โคตรแรงเก็บฝนหลวง เออเออฝนหลวงบ้าอะไรล่ะ กิลเดอร์ กิลเดอร์ สงสัยติดฝนหลวงแล้ว ตอนเนี้ย ติดต้นไม้แล้ว บ้องหูไม่โดนฮะ แม่จะบ้องหูเอาคลิปเข้ามาสักหน่อย ตีป้อมเลย ตีป้อมเลยเทล เทล ตีป้อมเลย
ไม้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เรียบร้อย ป้อมมันแตกหนึ่งเรียบร้อย เวทป่า เวทป่าไม่ได้ บ้องหูพันปีไม่ได้ เฮ้ย ลาวิวมา เทลเอาอยู่ เทล เทล เอาอยู่ เทล ปึ๊บไถ บ้องหู โดน โดน โดนอยู่ โดนอยู่ เข้าไปจ้วง ปึ๊บ โอ้เลือดโคตรน้อยเลย แล้วฝนหลวงมาแล้ว ฝนหลวงมา แต่แอบก่อน แอบก่อน เข้าใส่ เข้าใส่
ฝนหลวงของพ่อ
จะไปไหนกิวเดอร์ เรียบร้อย เอ็กซ์ คิว มาได้แบบ ชิวๆ ลาวิวมาเพิ่มเติม ไอ้คลิกสิชีพายแล้วอ่า โอ้โห เรียบร้อยเลยนะ
ทำไมพวกเองต้องรุมข้าด้วยฟ้าข้าทำอะไรผิดให้พวกเอง สงสัยข้าฆ่าเพื่อนเองสินะ ได้เดี๋ยวข้าต้องมาล้างแค้น
พูดแบบไม่ปกติดีกว่าอ่ะ โอเค ตอนนี้ลาวิวก็ได้หายไปแล้ว แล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  แล้วก็เกิดเรียบร้อย ตอนนี้เทลน่าจะไหวกับลาวิวเลนบนนะ แต่ว่าโต้ก็ต้องเข้าไปช่วยนะ เพราะว่าลาวิวพังป้อมไปแล้วเมื่อกี้นะ รีบไปเลยตอนนี้ต้องรีบไปอย่างด่วนเลย เดี๋ยวแครี่ตาย ได้เวลาแห่งการเงียบสงบสักที
ไม้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นในแรงสุพีมันไป สุพีมเขาไปเล่นกันแล้วเว้ย พวกเจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังของต้นไม้ พวกเจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงจิโกฝนเทียมโดนมึงหัวแตกอยากจะ toxic เขา
ปึ๊บฉกไปจังหวะสวยฮาแน่คิกซี่หวัดดีตบบ้องหูไปแล้วก็หนีมา มาเจอลาวิว ไทยเล็กซีคิวเรียบร้อยครับ ไปแล้วนะครับ ปึ๊บเช็คใหม่ไม่มีโอเคไปต่อได้
ไม้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นใน rank Supreme มันไป Supreme เขาไปเล่นกันแล้วเว้ย พวกเจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังของต้นไม้ พวกเจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป
จังหวะยังสวย เพราะฉะนั้น
ฝนหลวงของพ่อ
จะแตกเองอยู่แล้วเนี่ย ไถล้าง เฮ้ย execute execute หายเออทำไมผม execute ข้ามไม่ได้ ตอนนั้นผมทำอะไรผิด ย้อนกลับไปดูได้นะว่าผมไม่ได้ใช้ execute เลย และ execute มันเป็นไร และทีมผมได้มังกรแล้วโอเค ฟินฟิน
ไม้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นใน rank Supreme มันไป Supreme เขาไปเล่นกันแล้วเว้ย พวกเจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังของต้นไม้ พวกเจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงจิโกฝนเทียมโดนมึงหัวแตกอยากจะ toxic เขาหลังอย่าสกอร์แจก
โดนตบไม่ต้องร้องนะน้องนะ
ก็เพราะลูกพี่
เอาล่ะเจอลาวิวนะครับ โอ้โหจะบ้องหูแต่บ้องหูไปได้ แม่งฟิกเกอร์เหลือเกินนะเจอกูแน่ ไปไปขึ้นเลนบนไปช่วยเพื่อนโอ้ยจังหวะสวย จังหวะสวยนั่นก็ต้อง
ฝนหลวงของพ่อ
หนีมาได้ทันไปละไม่ยุ่งละบ้องหูบ้องหูก็ไม่ได้ เข้าไปช่วยก็ไม่ได้ แต่ทาร่าเอาจัดจังหวะนี้ เข้าไปช่วยแล้วแหละบ้องหูวันปีไปเลย ทาร่าเอาไหมทาร่าทาร่าทาร่า execute เก็บซานขึ้นมาได้แล้วผมก็ตาย แล้วก็ฟินฟิน
ไม้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นใน rank Supreme มันไป Supreme เขาไปเล่นกันแล้วเว้ย พวกเจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังของต้นไม้ พวกเจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงจิโกฝนเทียมโดนมึงหัวแตกอยากจะ toxic เขาหลังอย่าสกอร์แจก
โดนตบไม่ต้องร้องนะน้องนะ
ก็เพราะลูกพี่น้องยังไม่ลองนะน้องนะมีแบตล้างตาพี่ก็พร้อมนะน้องจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เขาเปล่านะแค่มาทักทายยื่นมือไปให้จับแล้วก็ แล้วก็ ไอ ซี ยู อยู่ตรงหน้าเดินเข้ามาสิแล้วก็ แล้วก็
ต้นไม้มาอย่างเป็นมิตรเดินเข้าประชิดแล้วก็ แล้วก็ลาก่อนนะเจ้าตัวแจกให้ทีมแบกแล้วก็ แล้วก็ผ่านมาแล้วจะสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมจะแรงแค่ไหนมันก็งันงั้นแหละตอนเนี้ย งั้นๆเลย
และจังหวะนี้ผมจะเอา buff ฟ้าแทนเพื่อนไง ปึ๊บปึ๊บคลิกซี่มาคลิกซี่เก็บได้ก็ดีนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสีย buff ฟ้าฟรีนะ อ่า ไปเลนกลางอุ้ยลาวิวแม่งแม่นจริงนะครับโอ้โหต้องไปขึ้นไปดูเลนบนเลยแต่เมื่อกี้เห็นไฟที่มังกรแต่ไม่ไปเอาดีกว่า เพราะไม่มีทาร่าอยู่ ใช่ทาร่าเป็นตัวสำคัญมาก เพราะทาร่าแม่งอึด ใช่ทาร่ามันอึด พวกเรา ไม่มีแท้งแท้งคนเดียวก็คือผมและผมออกของเวท และจังหวะนี้เห็นทาร่าไฟก็ต้องเข้าไป
ฝนหลวงของพ่อ
ต้องหยุดการฝนหลวงแล้วก็เข้ามาบ้องหูไปเรียบร้อยทาร่า เอ็กซิคิว เก็บมาได้หนึ่งตัว และตอนนี้ ลาวิวมึงเจอกูแน่ลาวิวหืมทาร่ารัดผมอีกแล้วโอ้โห ไม่เป็นไรนะเพื่อนรัดไม่เป็นไรขอแค่ให้ ได้คิวก็พอนะเพราะว่า เพื่อนทาร่าเนี่ยมันต้องเติบโตนะเออไม่งั้นเดี๋ยว มันไม่มีตัวแทง มันไม่มีตัวแทงใช่ใช่เดี๋ยวมันไม่มีตัวแทง แต่ตอนนี้ผมหนีก่อนรอให้ฝนหลวงชาร์จเสร็จก่อน ปึ๊บปึ๊บบ้องหูฝนหลวงฝนหลวงไหมไม่ดีกว่า อืม รอมันออกมาดีกว่าแล้วค่อยฝนหลวง แต่ตอนนี้ไปเลนกลางดีกว่า เฮ้ยเลนกลางรู้สึกว่า ไม่มีตัวเหี้ยอะไรมาเลยใช่ไม่มีตัวอะไรมาเลยแล้วก็จังหวะนี้
ฝนหลวงของพ่อ
ทำไมมึงไม่ตายวะเออ เฮ้ยมันไม่ตายจริงว่ะทุกคน อืมแล้วจะล่อผมเข้าไปในนั้นเหรอ ไม่มีทาง ไปดีกว่าเฮ้ย จะล่อผม ด้วยตัวของคุณ ผมไม่มีทางเข้าไปแต่ตอนนี้ต้องช่วยทาร่าก่อน บ้องหูไปปึ๊บปึ๊บตบไป จุ๊บเจาะ ไถ บ้องหูปุ๊บ เอ็กซ์ ซี คิว เอ้ย เอ็กซ์ ซี คิว มันหมดพอดี เอ็กซ์ ซี คิว ผมเอา เอ็กซ์ ซี คิว ไม่โดนนะผมไถ บ้องหูตายไปก่อนนะ อ่า ตอนนี้ผมเจอกิลเดอร์ โอ้โห เกือบสตันผลเดินแหละ น่าจะโดนแล้วมั้งเมื่อกี้ บุ๊บบ้องหูปุ๊บ หลังจากนั้นบ้องหูไม่ได้แม่งเอ้ยแล้วก็ได้เวลาของความฟินเวอร์
ไม้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นใน rank Supreme นั่นไป Supreme เขาไปเล่นกันแล้วเว้ย พวกเจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังของต้นไม้ พวกเจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงจิโก ฝนเทียมโดนมึงหัวแตก อยากจะ toxic เข้าหลังอย่าสกอร์แจก
วายโดนตบไม่ต้องร้องนะน้องนะ
ก็เพราะลูกพี่น้องยังไม่ลองนะน้องนะ มีแบตล้างตาพี่ก็พร้อมนะน้องจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เขาเปล่านะแค่มาทักทาย ยื่นมือไปให้จับแล้วก็ แล้วก็ ไอ ซี ยู อยู่ตรงหน้าเดินเข้ามาสิแล้วก็ แล้วก็
ต้นไม้มาอย่างเป็นมิตรเดินเข้าประชิดแล้วก็ แล้วก็ลาก่อนนะเจ้าตัวแจกให้ทีมแบกแล้วก็ แล้วก็ผ่านมาแล้วจะสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมจะแรงแค่ไหนมันก็งันงั้นแหละตอนเนี้ย งั้นงั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวเราต้องเติมเดี๋ยวเราต้องเดินไปเติมไฟก่อนนะ แต่จังหวะนี้ได้เวลาหล่อเท่
เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นใน rank Supreme นั่นไป Supreme เขาไปเล่นกันแล้วเว้ย พวกเจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังของต้นไม้ พวกเจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงจิโกฝนเทียมโดนมึงหัวแตกอยากจะ toxic เข้าหลังอย่าสกอร์แจก
โดนตบไม่ต้องร้องนะน้องนะ
ก็เพราะลูกพี่น้องยังไม่ลองนะน้องนะมีแบตล้างตาพี่ก็พร้อมนะน้องจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เขาเปล่านะแค่มาทักทายยื่นมือไปให้จับแล้วก็ แล้วก็ ไอ ซี ยู อยู่ตรงหน้าเดินเข้ามาสิแล้วก็ แล้วก็
ต้นไม้มาอย่างเป็นมิตรเดินเข้าประชิดแล้วก็ แล้วก็ลาก่อนนะเจ้าตัวแจกให้ทีมแบกแล้วก็ แล้วก็ผ่านมาแล้วจะสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมจะแรงแค่ไหนมันก็งั้นงั้นแหละตอนเนี้ย งั้นงั้นแหละ
เห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมออกของเวทไงเออและทาร่าทาร่าเอาไง
ฝนหลวงของพ่อ
โอเคตอนนี้พวกเราต้องเอาป้อมบนเขาให้ได้นะเออเราเอาไปแล้วได้แล้วนี่หว่าเหลือแค่ป้อมเลนกลางนะป้อมเลนกลางพวกเรายังเอาไม่ได้แล้วพวกเราก็จะปล่อยโคตรพ่องโคตรแม่ super creep มา โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บหนีก่อนหนีก่อน อ่าโอเคตอนนี้ฮิวเลือดก่อน เดี๋ยวเข้าไปเติมไฟนะ เอาละจังหวะนี้จะจบป้อมได้แล้วแล้วปล่อยโคตรพอซุปเปอร์แม่ creep แล้วก็ได้เวลาหล่อเท่ครับ
ฝนหลวงของพ่อ
โอเคนะเขาคนนี้เอาไม่ลงจริงๆนะเขา flicker หนีหลบแล้วก็ไถไปแล้วก็ตบบ้องหูแล้วแล้วก็ได้เวลาหล่อเท่นะครับหนึ่งสองสาม
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงจิโกฝนเทียมโดนมึงหัวแตกอยากจะ toxic เข้าหลังอย่าสกอร์แจก
โดนตบไม่ต้องร้องนะน้องนะ
ก็เพราะลูกพี่น้องยังไม่ลองนะน้องนะมีแบตล้างตาพี่ก็พร้อมนะน้องจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เขาเปล่านะแค่มาทักทายยื่นมือไปให้จับแล้วก็ แล้วก็ ไอ ซี ยู อยู่ตรงหน้าเดินเข้ามาสิแล้วก็ แล้วก็
ต้นไม้มาอย่างเป็นมิตรเดินเข้าประชิดแล้วก็ แล้วก็ลาก่อนนะเจ้าตัวแจกให้ทีมแบกแล้วก็ แล้วก็ผ่านมาแล้วจะสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมจะแรงแค่ไหนมันก็งั้นงั้นแหละตอนเนี้ย งั้นงั้นแหละ
แล้วก็ได้ดาวมาแบบฟรีๆนะครับผมนะ อ่า เกมต่อไปผมจะใส่เป็น Easter egg ไว้ตรงนี้นะครับผม ใครหยุดทันก็หยุดนะ อ่า อืม ใครเป็น เอ็ม วี พี นะครับ คาร่านั่นเองนะครับผม โอ้โห เขาคนนี้ตึงจริงนะครับผม แล้วก็บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย